รถไฟฟ้าที่หลายคนใฝ่ฝัน เพราะว่าน่ารักรูปทรงดีแล้วก็วิ่งได้ไกล วันนี้ก็คือ Good Cat ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว สี่ร้อย Pro นะคะ สี่ร้อย Pro สีแดงหลังคาดำค่ะ ข้างในเป็นสีดำร้นแบบนี้ ถ้าอยากหารถไฟฟ้าอยากได้รถไฟฟ้าต้องมาที่เราเท่านั้นค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์สี่หมื่น กว่าโลนะคะ เป็นตัว ORA Good Cat สี่ร้อย Pro ชาร์จหนึ่งครั้งก็ได้ สี่ร้อย กว่าโล ข้างในสภาพ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโอยมากเกินไป แต่ว่าอย่างที่บอกกันว่าคันนี้มีสายชาร์จฉุกเฉินให้นะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่ warranty แบตเตอรี่ยังอยู่ ซื้อกับเราไปเข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศ และใครที่บอกว่าเอ๊ะมันจะชนหนักมาหรือเปล่า อย่างที่หลายคนทราบกันรถไฟฟ้าถ้าชนหนักมาคืนทุนอย่างเดียว คืนซากอย่างเดียวนะจ๊ะ ไม่มีซ่อมนะจ๊ะทุกคนค่ะ ใครชอบคันนี้ราคาหน้าป้ายนะคะ อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ใครมาจากคลิปนี้เนี่ยเอาไปเลยค่ะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะสำหรับเจ้าคันนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ ทักมาตามคอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ